ขอเสียงปรบมือให้เด็กชายธนรัตน์หรือว่าน้องแบมกับขอบคุณแฟนเพลงครับ
กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการและท่านผู้ชมทุกท่าน กระผมชื่อเด็กชายธนวัฒน์ละดาดก บทเพลงที่จะใช้ประกวดในวันนี้ ขอบคุณแฟนเพลงขอบคุณยอดรักสลักใจ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ ขอกราบขอบคุณที่ได้รับไออุ่นการุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจไมตรีจากแฟนเพลงทุกทุกที่ปราณีหลั่งไหล ผมขอฝากน้ำยอดรักเอาไว้ โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป ขออยู่คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใครใคร เพราะคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ผมได งมา ขอองค์เทวาสถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจไว้เถิดว่าตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง ขออยู่คู่แฟนเพลงไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใครใคร เพราะคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดัง มา ขอองค์เทวาสถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจไว้เถิดว่าตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง
ขอเสียงปรบมือให้น้องแบมธนรัตน์ครับดังยัง
คนจะตบชะงักเลยนะ
ขอ ขอส
ขอสองขอสองละเบิ้ลเนี่ย
ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้น้องแบมธนรัตน์กับรักคุณยิ่งกว่าใครครับ
ครับสำหรับในรอบเพลงเร็วนี้นะครับผมจะมาร้องในเพลงรักคุณยิ่งกว่าใครเป็นผลงานเพลงของคุณก๊อตจักรพันธ์นะครับ ครับ รักคุณเสียยิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจเอาไว้ที่คุณ ห่วงคุณเอาเสียยกใหญ่หึงจนหัวใจ ว้าวุ่ ไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณใกล้ ใคร แม้ใจคุณมีประตูจะเข้าไปอยู่เฝ้าดูหัวใจ ใส่ลูกบิดแล้วรีบปิดกลอนแถมไม่เปิดตอนรักใคร อยากจะเป็นคนเดียวอยู่ในห้องหัวใจ ของคุณ รักคุณเสียยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใครเห็นคุณ ผมเฝ้าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดียวคุณรับฝากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใครถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจจะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ โอ้ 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 รักแต่คุณรักแต่คุณ รักแต่คุณรักคุณหมดใจ รักคุณเสียยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใครเห็นคุณ ผมเฝ้าบนบานทำบุญเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดียวคุณรับปากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใครถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจจะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร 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 ขอบคุณครับ